กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ศิรสิทธิ์ เลิศด้วยลาภผู้แทนราษฎรนครราชสีมาเขตอำเภอปากช่องพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับผมเคยได้รับหนังสือร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนคนปากช่อง บริเวณถนนธนรัตน์กิโลเมตรที่1เชื่อมต่อไปยัง กิโลเมตรที่20ท่านประธานครับถนนเส้นดังกล่าวนั้นบางช่วงต้องการซ่อมแซม เพราะสึกหรอผมได้หารือท่านผอ.พรชัยศิลาลม อดีตผู้อำนวยการแขวงการทางนครราชสีมาที่2ท่านได้ให้ความอนุเคราะห์จัดสรรงบประมาณมาก่อสร้างซ่อมแซมให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องประชาชนชาวปากช่องฝากกราบขอบพระคุณท่านไว้ณโอกาสนี้ ท่านประธานที่เคารพครับเมื่อวานนี้ผมได้รับหนังสือร้องเรียนจากท่านสมาน เหลงหวานและท่านแสวงเปี่ยมบริบูรณ์ว่า ถนนหลักถนนหลวงของอำเภอปากช่องนั้นมีจุดที่เกิดอันตรายบ่อยครั้งและต้องการงบประมาณอย่างเร่งด่วนในการแก้ไขจุดแรกนั่นก็คือบ้านนาครับโรงเรียนบ้านนาบริเวณหน้าเซเว่นตำบลหนองสลาย เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งพี่น้องประชาชนต้องการที่จะให้มีไฟสัญญาณจราจร เพื่อให้เกิดความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน ส่วนที่สองที่มีปัญหานั่นก็คือ จุดบริเวณทางหลวงแผ่นดินหมายเลข2บริเวณวัดถ้ำไก่แก้ว หน้าโรงโม่ศิลาสากลมีรถพ่วงข้ามเพื่อกลับรถเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งต้องการให้มีสะพานกลับรถเพื่อให้เกิดความปลอดภัย จุดที่3นั้นทางหลวงแผ่นดินหมายเลขที่2เช่นกันครับบริเวณหน้าโรตัสปากช่องต้องการให้มีศาลาพัก ผู้โดยสารให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนจึงนำเรียนท่านประธานผ่านไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมขอได้โปรดจัดสรรงบประมาณมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาและใช้ถนนเส้นนี้เป็นประจำด้วยครับขอบคุณครับ
ครับต่อไปคุณสฤษดิ์บุตร